เอ้า ปลาได้กินไหมคะลูก
เด่น
กินเหรอ นี่ เอ้า โอเค เก่งจังเลยค่ะ ว้าย
หมา
จ๋าให้หมาเหรอลูก
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ไม่ให้
หมา ปลาใหญ่อะ
เอาขนมปังนี่แหละมันจะได้ไม่ต้อง
แย่งกัน
เหม็นเนาะจะได้ไม่ต้องเหม็นหนูอาหารเม็ดไม่หมดเลย เดี๋ยวมาม่าไปซื้อมาให้อีก เดี๋ยวมาไปซื้อมาให้อีกหนูละ
หมาไก่
ไม่ใช่ไก่ค่ะลูก อันนี้เขาเรียกว่านกค่ะ นกค่ะ ไม่ใช่ไก่ค่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไก่ค่ะ
ว่า
ร้อนไหมคะลูก
ไม่ร้อน
ไม่ร้อนเลยเหรอคะ สนุกไหมคะ สนุกเหรอ
อันสุดท้ายแล้ว
อันสุดท้าย <laughs> สุดท้ายแล้วเหรอคะ แล้วที่เหลือยูจะให้ใครอ่ะ
ให้ปลา
อ้าว <laughs> ก็ไหนบอกสุดท้ายแล้วไง ยูตัวอะไร ตัวอะไรคะนี่ นู่นนู่นตัวอะไรอ่ะ ฮะ
หนู
โนะอ๋อ ไม่ใช่ไก่นะคะ อ๋อโอเค โนะ
ยู
ยูเหนื่อยยัง
ยัน
ยังเหรอ ร้อนไหมคะ
ไม่ร้อน
ยูว่าไม่ร้อน แก้มแดงหมดแล้ว
ไม่แก้มแดง
ไม่แก้มแดง ปลาตัวใหญ่ไหมคะ
ปลาตัวใหญ่อยู่
ใหญ่มากไหม
ใหญ่มากอุ้ย อรุณ โดนสัก
หน้าผากหนกๆอ่ะ เปียกหมดแล้วเนี่ย ร้อนไหมคะ ร้อนไหมลูก กลับไหม ร้อนไหม กลับไหมคะ ยู กลับไหม
ยูให้อาหารเสร็จก่อน
ยูให้อาหารปลาเสร็จก่อน โอเคค่ะ ยูเป็นอะไรนะคะ
ง่วงนอน
ง่วงนอนแล้วเหรอ จะขึ้นรถแล้วเหรอคะ ร้อนใช่ไหม เอาให้หมดก่อนเลย เอาให้น้องปลาหมดก่อนนะคะ เดี๋ยวหมาม่าพาไปง่วงนอนในรถโอเคไหม ชอบไหมคะลูก ชอบไหมคะ ยูมิชอบไหมคะ ยูมิชอบยูมิอยากเล่นอันนี้ค่ะ ได้อะไรคะ จระเข้เหรอคะ เอานี้เหรอ ฟันผุนะ ลูกอมนั้นน่ะ
จะแวนไฟ
ต้องแปรงฟันโอเคค่ะ